แล้วครับจะมาเพิ่มเครื่อง Aek The king นะผมจะมารีวิวผล bigmom ผล soul นั่นเอง ใช่ แล้วเมื่อวานขายอยู่จำได้คนดิวี่ไปซื้อมา โอเคทุกคนมาเริ่มกันเลย ผลนี้คือผลราคาสามร้อยสามล้านสามร้อยสามล้านสี่แสนสามล้านสี่แสนทุกคนหน่วยเงินนะเบลีมั้ง อืม ก็ถือว่าโหดนะฟาร์มง่ายด้วยนะทุกคนฟาร์มไม่ยาก มาเดี๋ยวผมให้ดูนะอ่ะรับ quest กันจะได้ฟาร์มเงินไปด้วย อันนี้หัดคนดิวี่ไม่ใช่หัดผม เอ้ยไม่ไม่ไม่เอาตัวนี้เออตัวนั้นก็ได้ โอเคไม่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 ต้องรับเรือตัวนี้นะทุกคนไอตัวนี้นะขอจะขอก่อน ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยถนัด โอเค มา เราเริ่มด้วย skill หนึ่งกันนะทุกคน skill หนึ่งก็เป็นการ พุ่งเข้าไปแล้วก็เอาอะไรก็ไม่รู้ระดมตบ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 เข้าไป อุ้ยเพิ่งเห็นทำไมอ๋อเงินเป็นเงาแล้วก็มีสามตา ตรงนี้ก็เป็นมีไฟนะทุกคน อัปเดตอัปเดตนี้เป็นของ bigmom หมดเลยนะ โอเคเดี๋ยวดูอีกรอบ ชาร์จได้ไหมชาร์จได้แต่มันจะไม่ช่วย โอเคผมไม่รู้มันคืออะไรทุกคนโอเคมาต่อที่ skill สอง Ward of La แปลว่าอะไรไม่รู้ Ward of La Ward of ปาไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวลืมบอกชื่อ skill หนึ่งชื่อว่า Soul Snatcher อ่ะดูอีกรอบไป ตึบตึบมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะกระจอก Ward of La มาดูกัน แล้วก็มีขีด soul ข้างบนด้วยทุกคน เดี๋ยวเราค่อยอธิบายเรื่องขีด soul มาดูกัน skill สอง Ward of La เป็นการปล่อยไฟออกไปตูมนะไม่รู้ค่าทิ้งก่อนจะตาย มันจะตายอยู่แล้ว โอเคโอ้มา mastery up โอเคไปดู Ward of La ก็เป็นทุกคนอ่ะสมมติผมอยู่ตรงนี้กดตรงนี้ได้ไหม ไม่ถึงนะทุกคน อ่ะไอ้นี่มันอะไรของมัน ไม่ถึงนะเดี๋ยวผมให้ดูความอ่ะเดี๋ยวงั้นผมอธิบายความสามารถโซไหมไม่เลยเดี๋ยวอันที่จบดีกว่า โอเค Ward of La ก็มาทุกคน ก็ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะดีกว่านะเป็นการเหมือน skill ผลไฟโอเค skill ต่อไป เอา ราชเชตเลไลจินแปลว่าอะไรอะภาษาญี่ปุ่นเหรอ ไม่รู้นะมาดูกัน เออเป็นการปล่อยไปแล้วก็มีสถานะช็อตโอเคถือว่าดีนะ skill นี้ เออเดี๋ยวผมให้ดู skill บินอะมาดู skill บิน เป็นการขี่เมฆบินแล้วคนบินช้าไหมเออก็ไม่ช้ามากอะแต่ก็ช้าอยู่ดีเอออะไรอะ อ้าว โอเคงั้นดู skill นี้กันอีกรอบเอาลาชลาชิน โอมอ้าวผิดอัน <laughs> เป็นการ soul เข้าไปคล้ายๆเหมือนกันกับ warp เข้าไปแล้วก็กด skill เป็น skill เมฆสีดำๆนะทุกคน อ่ะก็อันนี้ได้ตูดหลายๆตัวได้นะ ไม่รู้ว่าตายไหมอ่ะฆ่าทิ้ง โอเคดูบาร์ออฟไลน์ก็ ก็นั่นแหละแต่มันอะผลไฟชัดๆเดี๋ยวแมว โอเคเอาลาสลาจิตอีกรอบนะทุกคนไม่ ก็ติดสถานะช็อตนะไม่รู้ว่าอ่ะค่าทิ้งกัน โอเคเดี๋ยวดู ulti กัน ดู ulti อะ ulti เป็นการชื่อว่า end of time หมดเวลาแล้วทุย กดไปจะเป็นการเอาเมฆกับไอ้นี่มาตีรัวๆแล้วก็ระเบิดตูม โอเคทุกคนหลังที่รู้ว่า skill มัน cooldown อยู่แล้ว ulti เนี่ย เรามาจะอธิบายสิ่งที่เรียกว่า soul นะทุกคน การกดใช้ soul เนี่ยก็คือกดคลิกขวาหนึ่งทีมันจะออกมาเป็นไอ้ตัวนี้ lollipop ต้นไม้ แล้วก็ อ่าอ้าว อ้าว อ้าวเดี๋ยว อ้าว เดี๋ยว หาดอกไม้ก่อน อันนี้ดอกไม้พิษ ดอกไม้พิษมี lollipop อันนี้จะเพิ่มเลือดนะทุกคน อันนี้จะเป็นการแบบรัดแบบ stun stun มอนหรือ stun คนนะสอง สองฮิตนะทุกคน อันนี้ก็เป็นการดอกไม้พิษ จะมีความสามารถคล้ายๆเวนอมนะทุกคน แต่พิษเบากว่าเยอะ นี่แล้วมันก็จะไปตีอันนี้แทนนะไม่มาตีเรา การที่เราจะได้เกรด soul อะไรทุกคน จะต้องฆ่ามอนหรือไม่ก็อ่ะเดี๋ยวผมฆ่ามอนให้ดู อ่ะรอแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวผมไม่รู้แล้วก็ผมอันนี้ผมยังไม่ได้ศึกษามานะ ผมขอดูก่อน ผมก็รอบแรกเหมือนกันเนี่ย อ่ะฆ่าทิ้งปุ๊บอ่านไม่ขึ้นนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลุยก็ มันไม่ขึ้นนะใช่ไหมมันต้องมาขึ้นมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อทุกคนใช้อันนี้ ก็บอกเมื่อทุกคนใช้ผล soul ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นหนึ่ง อืม แล้วก็อีกวิธีที่จะขึ้นง่ายๆทุกคน อ่ะเห็นไอ้ตัวนี้ไหม skill Z นี้นะ กด มันเป็นการดูดวิญญาณมานะ อ่าได้อธิบายแบบคร่าวๆก็อธิบายการดูดวิญญาณ skill นี้ก็ผลนี้ก็เป็นผลหนึ่งที่ผมว่าฟาร์มดีในระดับหนึ่งนะ ในระดับหนึ่งนะไม่ใช่ไม่ใช่ในระดับสูงของคนในระดับดีในระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่ระดับสูง โอ้เดี๋ยวผมจะทำผล newbie ตายอ่ะเนี่ย อ่ะดูด ก็เนี่ยมีเจ็ดอันนะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันจะ max เท่าไหร่ เดี๋ยวมัน max เท่าไหร่นะทุกคน max เก้าใช่ไหมใช่มัน max เก้า อ่ะตีตีไปทุกคนฟ้าฟ้าไปก่อน ตีไปใช่ไหม แล้วเราก็นั่นแล้วเราก็ตีไป อันนี้คือ max กันนะทุกคน max ที่อยู่ที่เก้า นะ อ่ะเดี๋ยวผมฆ่าอีกตัวเดี๋ยวให้ดูฆ่าใครอีกตัวมันก็ไม่ขึ้นหรืออ่ะ skill Z ดีกว่า อ่ะฆ่าฆ่าไป ตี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  เนี่ย ตีไปอีกตัวก็ไม่ขึ้นนะทุกคน คือมันเป็นเหมือนกับแบบ ถ้าเสกได้ประมาณร้อยตัวนี่ผมว่าคู่ต่อสู้แล้วจะร้องอ่ะ อ่ะ นี่นะ ไม่ได้นะ โอเค ผมขอรีตัวก่อนเดี๋ยวคุณนิวบี้ตายแล้วหัวร้อน ขอฆ่าตัวตายกันเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวผมลืมบอกว่าถ้าฆ่าตัวตายเนี่ย เกรด soul ก็จะหายหมดเลยนะทุกคนไม่รู้เดี๋ยวคนหายหมดปะน่าจะหายมาอยู่ที่สามนะ โอเค แล้วเรามาดูความสามารถดูกันอีกทีว่า soul แต่อันทำอะไรกันได้นะ อ่ะ soul ต้นไม้นะทุกคนก็ เนี่ยจะงอกรากไม้ออกมาแล้วเราก็เข้าไปตีนะ แล้วงอกมาได้สองครั้งนะ อืม อ่ะ เอาไม่ใช่สองหรอสามเลยไม่รู้นะผมผมไม่รู้นะอันนี้ มันงอกได้เรื่อยๆจนกว่ามันจะหายไปอะทุกคนประมาณนั้นนะความสามารถมัน อ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปนะ ต่อไปจะเป็น lollipop จะเป็นการฮิวเลือดให้กับเรานะ อันนี้อะ lollipop เนี่ยนี่ดอกไม้ดอกไม้เป็นการปล่อยพิษ ทุกคนจะจามจะจามเดี๋ยวก่อน โอเคปิดไมค์ทัน โอเคทุกคนก็ดอกไม้เนี่ยมันจะคล้ายๆอารมณ์มันวีนอมเลย ปล่อยพิษออกมาแต่ผมไม่เคยยังไม่เคยโดนจริงๆนะเพราะผมผมเลยไม่รู้ว่าถ้าหน้าตามันจะเป็นยังไงตอนเราโดน อ้าว อ่ะมาเดี๋ยวดูมาดูกันอีกรอบ อ๋อแล้วผมก็ยังไม่ได้อธิบายว่าตรงนี้มันคืออะไร อ่ะทุกคนเห็นใช่ไหมเรากดอันนี้ปุ๊บ อันนี้จะเพิ่ม อ่าเป็นขีดความใจเย็นแล้วความโกรธถ้าเกิดว่าขึ้นแบบไปถึงตรงกลางอ่ะเดี๋ยวไอ้เจ้าตัวเมฆก็จะเปลี่ยนสีผมเดี๋ยวผมให้ดู แล้วก็ถ้าเรากด skill อย่างนี้ มันจะลดลงมาใช่อย่าทำ อืม กด อันนี้ก็จะเพิ่มนะทุกคน แล้วก็อย่าหาทำนะถ้าจะนั่นน่ะถ้าจะเพิ่มกีดให้มันนั่นนะทุกคนอย่าหาทำ มันน่าผมไม่รู้ว่าช่วยอะไรได้นะ แล้วก็อย่า skill บินมันมีอีกนะระหว่างรอที่ cooldown มาดู ulti ไป ulti ขอให้ดูรอบเดียว ulti ก็ ปล่อยเป็นเมฆก่อนนี้ออกไปแล้วก็ยิงไปรัวๆแล้วก็ระเบิดนะทุกคนก็เท่อยู่นะ ไม่ใช่เล่นๆนะเอฟเฟกต์ แหลกอยู่ แล้วก็กดเอา lash lagin ผมอ่านไม่ออกนะ กดไปปุ๊บตอนนี้เมฆเราจะกลายเป็นสีนี้ละ เมฆเรากลายเป็นสีนี้ทุกคนก็ อันนี้ก็ถือว่าเออเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็ cooldown เร็วเหมือนกันนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไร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 คอมเป็นไรคอมเดี๋ยวก่อน อืม ก็อันนี้ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ทุกคนเสียงมาตีมอนมา เอาเดี๋ยว มันอันนี้สุ่มนะผมไม่สามารถเลือกได้อะกดอีกที่ ตอนนี้เมฆเราไปเป็นอย่างนี้นะทุกคนแล้วพอไปเป็นอย่างเงี้ยเราจะไม่ขี่เมฆนะทุกคนเราจะขี่เป็นพระอาทิตย์ นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเอา last end of time มา รอบสุดท้าย ใครโยนไปตรงๆก็ตุยอะ ตุยเย่ อ่ะเดี๋ยวผมสอน combo ด้วย รอแป๊บ cooldown ค่อนข้างจะนาน ผล bigmom เกิดไหม ผล bigmom จะไปฆ่า bigmom เสียดายนะทุกคน bloxfruit bigmom ใช้ดาบไม่ใช่ผล อ้าว ใช้ดาบไม่ใช่ผล อะไรเนี่ย แล้วทำผลออกมาทำไมเนี่ยมันไม่ใช่ผล อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะขโมยทุกคนอ่ะ คนลองใช้อโพแล้วกันนะ อ้าว C แล้วก็ V ก็จะประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ถ้าใครลงมาแบบทันก็กดลองใส่ skill ย้ำๆๆๆไปก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้กันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเอออันเดียวกันแหละ บ๊ายบายค่ะมุย